สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่สายธัญชนกนะจ๊ะ <laughs> วันนี้เปลี่ยนคือเมนูเราวันนี้นะคะ เป็นแบบ แม่ลวกสุกไปเนาะ เป็นหอยแครงจ้ะ แต่หอยมันตัวใหญ่มากนะจ๊ะ อ่า เนี่ยเกือบเกือบเท่าฝ่ามือเลยดูสิ ซึ่งถ้าแบบอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันควรจะลวกแบบมีเลือดเลือดเลือดหน่อยๆนะ ดูสิ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ครั้งแรกเหมือนกันนะจ๊ะ สำหรับกินหอยแครงไซส์ใหญ่ขนาดนี้ แต่เรามาเริ่มกินกันเลยจ้า หอยแครงนะจ๊ะ ไม่ใช่หอยคาง ตัวนี้ก่อนเลย นี่ค่ะ ถ้าดูจากฝ่ามือ น้ำจิ้มของยายนะจ๊ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ ยาย ยาย คุณยายผ่อง นี่นะ แม่ก็กลัวเผ็ดเหมือนเดิม ผักแก้มเราวันนี้ก็จะเป็นแตงกวานะคะ กินยังไง <laughs> ไม่เข้า <laughs> นี่นะ นี่จ้ะ สำหรับทุกคนจ้า อืม อืม หวาน มันก็ยังมีเลือดอยู่นะ เต็มปากมาก อืม อืม เคี้ยวอยู่ในปากเลย สดมากจ้ะ ตัวใหญ่ เคี้ยวนานหมด เราจะเอาหอยใส่อย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วเนาะ เมนูวันนี้ไม่มีปลาร้านะจ๊ะ เมื่อวานไปงานแต่ง เขาแซว เด็ดๆ เต็มปาก อืม มันหอมหมด หอยแครงมันก็คงมีแครงเล็กแครงใหญ่ เห็นเขาบอกว่าจะมีหอยคางด้วย มันก็คงเหมือนน้อยหนาที่มีทั้งน้อยหนาน้อยโหน่งเนาะ หรือว่ากุ้ง อย่างกุ้งอ่ะมันก็จะมีสายพันธุ์แบบกุ้งขาวกุ้งกุลากุ้ง หัวแก้วกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็น่าจะประมาณนั้น แม่จะลองตัวนี้นะจ๊ะเผื่อจะเลือดเยอะ กินมาทำๆ อืม อือหือ อืม เต็มปากอ่ะ มันมันเต็มปากมันเคี้ยวยากนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่รู้จะเคี้ยวส่วนไหนก่อน มันจะเหมาะกับหอยตัวเล็ก แค่อยากเอามาลองดูเนาะว่ารสชาติหอยแครงตัวใหญ่มันเป็นยังไง อืม จริงๆต้องปลาร้านะของแม่ เผ็ดแล้วเริ่มเผ็ดแล้วใส่น้ำจิ้มเยอะ อืม
ยัง
อืมเต็มปาก
วันนี้วันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเขาไปเอาโทรศัพท์ก่อนจะดื้อนะ ไปแบบโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ดื้อ
อืม อืม คำใหญ่มาก ทำตัวอิ่ม ดีแล้วเนี่ย มันตัวใหญ่ ถามว่ามันหวานไหมหวาน ขอเล็กน้อยแล้วกัน ไม่ไหวปาก สงสารกราม <laughs> ขอไว้กินเส้นแล้วกันเนาะที่เมนูสวยใส่ปาก ว่าเราไม่ได้กินขนมจีนนานละ อืม อยู่กับร้านข้าว อืมพวกนี้มันเลือด ข้าวเลย อิ่มเลยเนาะ ห้าตัว แม่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม คลิปแม่เนาะในทุกๆคลิปเลยจ้ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในการทำคลิป YouTube เช่นกันนะคะสำหรับผู้ที่ติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กด แชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในทุกคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อน Facebook TikTok YouTube Instagram ด้วยจ้าที่ดูแลกันและก็อุดหนุน กด ไลค์ กดหัวใจให้ตลอดนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ